สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานของคนที่คุณถามถึงกันนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สีสำรับนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของคนที่คุณถามถึงกันนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ Collective ถามถึงค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ Collective ถามถึงค่ะ Two of Wands ตอนนี้เนี่ยพลังงานหลักของเขา เขาเองเขาวางแผน ที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานของต่อค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ Collective ถามถึงนะคะ ขอดูต่อค่ะ Queen of Cups The Tower โอเค เดี๋ยวขอดูต่อค่ะ และดูพลังงานต่อค่ะ Five of Wands King of Pentacles โอเค ขอไพ่ขยาย The Tower ค่ะ The Lovers ขอไพ่ขยาย Two of Wands ค่ะ เขียนไปนะคะ ขอไพ่ขยาย Two of Wands ค่ะ ขอไพ่ขยาย Two of Wands ค่ะ ขอให้คุณนึกถึงคนที่คุณถามถึงนะคะ โอเค ว้าว Strength โอเค ขอไพ่ขยาย King of Pentacles ค่ะ ขยับไปนะคะ ขอไพ่ขยาย King of Pentacles ค่ะ โอเคใหม่นะคะ ขอไพ่ขยาย King of Pentacles ค่ะ Two of Cups Eight of Swords ขอไพ่ขยาย Two of Cups และ Eight of Swords ค่ะ ขอไพ่ขยาย Two of Cups และ Eight of Swords ค่ะ The Star โอเค คือไพ่ตรงนี้เนี่ยพลังงานของเขาอะนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะเขาเองเขาน่าจะได้จบความสัมพันธ์กับ The Lovers คนนี้ที่เป็น Queen of Cups ไปแล้วอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เขามองออกไป เขากำลังคิดถึงคุณนะ แล้วเขาเองเนี่ยกำลังคิดวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณ คนคนนี้เขาอยู่ไกลคุณหรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์ไกลกันหรือเปล่า อันนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ กับคนที่เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าไพ่ Two of Wands เนี่ย ไพ่สองไม้เท้าเขากำลังมองออกไปข้างนอก เขาวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณนะ Strength คนนี้คือคุณ ไพ่ค่ะกองตรงนี้ค่ะ คลิปนี้ค่อนข้างกับจะ relate คือกับคลิปก่อนหน้าค่ะ ที่เป็นพลังงานของคุณ ถ้ายังไม่ได้เข้าไปดูหรือสงสัยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ใกล้เคียงกันมากกับคลิปนี้เลยอ่ะ อันนี้พลังงานเนี่ย คลิปที่แล้วคือพลังงานของคุณ ซึ่งอันนี้ก็คือใช่ Two of Wands เขากำลังมองออกไป เขากำลังวางแผนที่จะมาหา Strength ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตนเอง มี inner power มีพลังอยู่ในตัวเอง เธอรู้คุณค่าของตัวเอง แล้วเธอก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่อิสระ มีความสง่างาม สวยงามมากเลย ใช่ เขา กำลังวางแผนอยู่อะค่ะ ว่าจะมาหาคุณนี่แหละ แต่ว่าเขาต้องวางแผนแหละ เพราะว่าเขาจะมาหา Strength เนาะคือผู้หญิงที่แบบ เก่งขนาดนี้ มั่นใจในตัวเองขนาดนี้เขา จะต้องวางแผนดีๆอะค่ะ เขาเองเนี่ย Five of Wands ขึ้น เขามีความคิดที่ขัดแย้งอยู่ในตัวเองนะคนนี้คือคนคนนี้ค่ะ มีพลังงานของ King of Pentacles อยู่ เป็นพลังงานของคนที่เป็น provider เป็นผู้นำครอบครัวได้ เป็นคนที่มีความมั่งคั่ง สมบูรณ์อยู่ในตนเอง รวยนะคะ รวยมากคนนี้ การงานดี การเงินเป็นคิงคิง เป็นชาวต่างชาติได้ คนคนนี้เนี่ย Two of Cups เขามองว่าคุณคือคู่ของเขาอะค่ะไพ่ Two of Cups Soulmate เขามองว่าคุณคือ Soulmate ของเขานะ แต่ว่าไพ่ Eight of Swords แปดดาบอะค่ะ ขึ้นตรงนี้เนี่ยคือ ส่วนหนึ่งอะค่ะ ที่เขามีความขัดแย้งในใจ อาจจะเกิดจาก ความเชื่ออะไรบางอย่าง หรือคนรอบๆตัวเขาอะค่ะ ที่เขาปรึกษาด้วยหรืออะไรด้วยอะค่ะ อาจจะไม่เห็นด้วยกับ ความคิดของเขา เขาก็เลยตอนนี้ค่ะ เขาก็เลยยัง หาทางออกอยู่อะค่ะ เขาก็ต้องหาทางออกจากความ toxic ตรงนี้ให้ได้อะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ คน รอบตัวเขา หรือแม้กระทั่งความคิดของเขาอะนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจบความรัก เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เขาเพิ่งจบความรักไปกับ The Lovers ตรงเนี้ย แล้วทีนี้ Eight of Swords ตรงเนี้ยแปดดาบอันเนี้ยอาจจะเป็นความคิดของเขาเองอะค่ะ เขาอาจจะยัง มองความรัก ไม่ดีมากเท่าไหร่ เขาอาจจะยังมีความคิด toxic เรื่องเกี่ยวกับความรักอยู่ ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ไพ่ขึ้นมา The Star ไพ่แนะนำว่าให้เขาอะค่ะ ต้องปลดปล่อยความเชื่อนี้ออกไป แล้วดูให้ออกว่า เขาเองเนี่ยคู่ควรกับคุณ มากแค่ไหน คุณคู่ควรกับเขามากแค่ไหนด้วย เพราะว่าไพ่ The Star เนี่ย คือคนที่ มีเชื่อในคุณค่าของตัวเองอะค่ะ เขามีความเชื่อในคุณค่าของตัวเอง เชื่อในตัวเองค่อนข้างสูง เพราะตัวเขาเองเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ใช่ ไพ่ก็เลยแนะนำว่าเขาเองอะค่ะ เขาจะต้อง คิดให้ดีๆ พิจารณาให้ดีๆว่าความเชื่อแบบเนี้ย ความเชื่อที่เป็น toxic เกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับความรัก หรือเกี่ยวกับคนอื่น อย่างกับเกี่ยวกับคุณเนี้ย มันควรจะเป็นไหม ถ้าเขายังมีความเชื่อเดิมอยู่ ไพ่อยากให้เขาอะค่ะ ปลดปล่อยความเชื่อนั้นออกไป เขาจะได้ไม่ต้องเจ็บ เขาจะได้เจอเนี่ย soulmate ของเขาอะค่ะ แล้วได้เจอรักแท้ของเขา นะ เรามาดู เส้นทางทางจิตวิญญาณของเขากันค่ะ ขออนุญาตดูเส้นทางทางจิตวิญญาณของ คนที่ Collective ถามถึงค่ะ Regret เดี๋ยวสักครู่นะคะ เสียใจ I know that I cannot change the past ใช่จริงๆด้วย เนี่ยแปดดาบขึ้น เขายังรู้สึกเสียใจกับ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ไพ่บอกว่าให้เขายอมรับ ว่าอดีตอะค่ะ ไม่สามารถแก้ไขได้ เขาต้องเดินต่อไปข้างหน้า เขาเองเขาจะต้องปลดปล่อยอะค่ะ เขาจะต้องขึ้นมาเป็น The Star ให้ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ Queen Moon ขึ้นมาขยาย ขออนุญาต ดูไพ่ Queen Moon ค่ะ Oracle ค่ะ Change จะตื่นเต้นทำไม <laughs> ขอโทษค่ะ ทำเสียงซะตื่นเต้น โอเค ไพ่ Change ค่ะ การเปลี่ยนแปลง ไพ่บอกว่าถ้าหากว่าคนเราอะค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็จะไม่เติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ ไพ่อยากบอกคือ เขาเองเขาต้องเปลี่ยนแปลงความคิดและการกระทำของเขา เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีจิตวิญญาณที่โตขึ้น แล้วก็จะได้มา match energy กับคุณได้นะ ตอนนี้คือเขายังเป็น King of Pentacles อยู่ Energy ของ King of Pentacles เนี่ยก็ดีอะค่ะ คือถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่า Strength คือ มีอำนาจมากกว่านะ เป็นลักษณะของคนที่มีอำนาจบารมีค่อนข้างสูงอะค่ะ The Strength เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่อะ Major Arcana เขาเองเขาต้อง ค่อยๆปรับเปลี่ยนพลังงานของเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าเนี่ยเขาต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเขายอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย ตัวเขาเองเขาก็จะเติบโตมากขึ้นค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ไพ่ Shadow Work ของเขากันค่ะ ขออนุญาตดูไพ่ Shadow Work ค่ะ ขออนุญาตดู Shadow Work ของ คนที่ Collective ถามถึงค่ะ ขออนุญาตดู Shadow Work ค่ะ ขอให้นึกถึงคนที่คุณถามถึงนะคะ ขอดู Shadow Work ค่ะ Attachment True growth requires letting go เป็นไพ่เกี่ยวกับ การยึดติดเนาะ ทีนี้เนี่ยไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาย้ำอีกว่าการเติบโตที่ยิ่งใหญ่การเติบโตที่แท้จริงเนี่ย จะต้องรู้จัก ปล่อยวางให้เป็น คือเขาเองเนี่ยเขายังผูกติดอยู่กับความคิดเดิมๆอยู่อะค่ะ ถ้าเขาอยากที่จะเติบโต มากขึ้นกว่านี้เขาจะต้องปล่อยวางให้เป็น แล้วก็ปล่อยให้เรื่องที่ไม่ใช่อ่ะให้ออกไป เพราะว่าดูสิคะ ไพ่ใบเนี้ยผีเสื้ออยู่ในกรง ผีเสื้อคือการ transform คือการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงอยู่ถูกครอบงำด้วยกรงใบนี้ กรงแห่งความเสียใจ กรงแห่งความอดีต กรงแห่งอดีตอะค่ะ สิ่งที่เป็นเรื่องผ่านๆมาหมดแล้วเนี่ย เขาก็ยังเก็บกักเอาไว้อยู่ ทำให้ตัวเองเนี่ย transform ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ดูผีเสื้อพวกนี้สิคะ ตัวเล็กๆเนี่ย บินไปไหนถึงไหนตอนไหน พวกนี้ก็จะเติบโตไปเรื่อยๆ แต่ตัวเขาเองอะค่ะ เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ที่ไม่ยอมออกจากกรง เขาต้องปล่อยวางจริง เขาจะต้องเปลี่ยนแปลง ปล่อยวางจริงๆนั่นแหละ เปลี่ยนแปลงและปล่อยวาง และปล่อยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้เติบโตมากขึ้น ไปยึดติดอยู่กับความเสียใจอยู่ตลอด สิ่งที่ผ่าน